สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวรถตอนเดียวโฟวินนะครับ ตอนเดียวโฟวินวันนี้ด้านหลังของเทพโจฟอร์ดนะครับ อ่าด้านหลังนี่จะเป็นตัวโฟวินแต่งชุดในส่วนของ กันชนท้ายกันชนหน้าเป็นชุด outlender และบันไดข้างนะครับ เรามาดูกันนะครับราคานะครับ อันนี้จะเป็น รถ ตอนเดียวนะครับ ยกสูงโฟวินแต่งนะครับ อ่าข้างหน้ากระจังหน้าจะเป็น สไตล์ของ outlender นะครับ อ่าแล้วก็ ตรงนี้กระจังหน้า Ford กันชนหน้า outlender นะครับ อ่าเปลี่ยน แม็ก นะครับ พร้อมยาง All Terrain นะครับ อ่าตอนนี้ บันไดข้างเป็นของ outlender นะครับ อ่าตอนนี้สวยงาม ตอนนี้แต่งจากที่ศูนย์เลยนะครับ อันนี้แต่งจากที่ศูนย์ให้เลย นะครับ อ่าดูรอบๆคันตอนนี้ อ่าตอนนี้ ลูกค้านะครับสั่งสั่งใส่โครงนะครับ โครงเสมอเก๋งนะครับ เป็นชุดของ outlender นะครับ งานชิ้นงานออกมาจะเป็นแบบนี้เลยครับ แข็งแรงมากนะครับ นะครับ อ่าเป็นไงครับตอนนี้ อ่ามาดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแต่งตัว มีตัวติดสัญลักษณ์ Ford นะครับ อยู่ตรงฝาท้าย นะครับ รวมทั้งในส่วนของ กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายตัวนี้ก็จะเป็นทรง ของชุดของมันเข้าชุด outlender เลยนะครับ อ่าอันนี้ลูกค้าก็เตรียมส่งมอบรถนะครับ นี่ลูกค้า กำลัง เตรียมส่งมอบรถใหม่เลยนะครับ อ่าสวยๆเลยครับ นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ แต่งสวยๆแบบนี้นะครับ ทักเข้ามาในเพจของ เทพโจฟอร์ดได้นะครับตอนนี้ทางเทพโจฟอร์ดก็มีบริการดีๆให้สำหรับลูกค้าที่เข้ามาจองรถแล้วก็ออกรถ ของทางเทพโจฟอร์ดนะครับอ่าถ้าไงก็ พบกันวันรับรถเลยนะครับ สวัสดีครับ